ฮาเลลูยา วันนี้เรา เรียกว่าทูตสวรรค์รายล้อมเราเต็มคริสตจักร เอเมน เราเชื่อว่าพระเจ้า อวยพรเราถึงถึงเราจะมากัน สี่ห้าสิบคนแต่พระเจ้าก็อยู่กับเราเอเมน
เอเมน
เราเชื่อว่าการ
เอเมน
การทรงสถิตของพระเจ้าไม่ได้อยู่ที่จำนวนแต่อยู่ที่หัวใจ ในการที่จะนมัสการพระเจ้า ขอพระเจ้าทรงอยู่กับเราเวลานี้เราอธิษฐานกับพระเจ้าด้วยกันที่เราจะแสวงหาพระเจ้าขอเป็นสิ่งที่เราจะได้ใกล้ชิดพระเจ้า มากขึ้นในการที่เรามานมัสการพระเจ้า ข้าแต่พระเจ้าวันนี้ขอบคุณพระองค์สำหรับชีวิตของเราในวันปีใหม่ที่เราได้มีโอกาสได้มา นมัสการพระองค์สำหรับการ แสวงหาพระเจ้า ขอพระเจ้าทรงสถิตอยู่กับเราขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้านั้นทรงโปรดเมตตาในหัวใจของเราทั้งหลายพระเจ้าขอให้เป็นวัน ที่ดีที่สุดในการดำเนินชีวิตของเราที่จะถวายเกียรติพระเจ้าขอให้พระองค์ทรงโปรดเมตตาที่จะ ประทานพระวิญญาณบริสุทธิ์ในชีวิตของเราและพระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงเป็นพระผู้ช่วยในการดำเนินชีวิตของเราขอให้หัวใจของเราได้สรรเสริญพระเจ้า วันนี้เราขอบคุณพระองค์สำหรับการได้มีชีวิตเพื่อสรรเสริญและนมัสการพระองค์อีกครั้งหนึ่งและเราจะถวายพระเกียรติพระองค์ผ่านการร้องบทเพลงเพื่อถวายแด่พระเจ้า แสวงหา แผ่นดินของพระเจ้า และความชอบธรรม ของพระองค์ก่อน แล้วพระองค์จะ ทรงเพิ่มเติมสิ่งทั้งปวงให้ ฮาเลลู ฮาเลลู ยา ฮา เล ลู ยา ฮา เล ลู ยา ฮา เล ลู ยา ฮาเล ลูฮาเลลู ยา ลองด้วยกันนะจงแสวงหา แผ่นดินของพระเจ้า และความชอบธรรม ของพระองค์ก่อน แล้ วพระองค์จะทรงเพิ่มเติมสิ่งทั้งปวงให้ ฮาเลลูฮาเลลูยา ฮา เล ลู ยา ฮา เล ลู ยา ฮา เล ลู ยา ฮาเล ลู ฮาเลลู ยา ฮาเลลูยา เชื่อว่าวันปีใหม่ เรา เลือกที่จะมานมัสการพระเจ้าและพระเจ้าจะทรง เมตตาเราเอเมนถ้าเราเลือกพระเจ้าก่อนวันนี้เป็นวันที่พระเจ้าทรงตั้งไว้ วันนี้เป็นวันที่พระองค์ทรงให้เราได้นมัสการพระเจ้า เอเมนเราเราตบมือสรรเสริญพระเจ้าด้วยกันวันนี้ฮาเลลูยา วันนี้เป็นวันของท่าน ฮาเลลูยา ช่วยกันร้องเพลงนมัสการพระเจ้าด้วยกันตบมือเวลาร้องเพลงด้วยกันลูกอ่าพี่เอโฟนร้องเพลงอ่ะ อ่ะ วันนี้เป็นวัน วันนี้เป็นวันที่พระเจ้าตั้งไว้ที่พระเจ้าตั้งไว้ จงชื่นชมยินดี จงชื่นชมยินดีและร้องเพลงสรรเสริญและร้องเพลงสรรเสริญวันนี้เป็นวันที่พระเจ้าตั้งไว้ จงชื่นชมยินดีและร้องเพลงสรรเสริญวันนี้เป็นวันวันนี้เป็นวันที่พระเจ้าตั้งไว้ วันนี้เป็นวัน วันนี้เป็นวันที่พระเจ้าตั้งไว้ที่พระเจ้าตั้งไว้ จงชื่นชมยินดี จงชื่นชมยินดีและร้องเพลงสรรเสริญและร้องเพลงสรรเสริญวันนี้เป็นวันที่พระเจ้าตั้งไว้ จงชื่นชมยินดีและร้องเพลงสรรเสริญ วันนี้เป็นวัน วันนี้เป็นวันที่พระเจ้าตั้งไว้ ในพระนามพระเยซูในพระนามพระเยซูเราจะเป็นผู้มีชัย ในพระนามพระเยซูในพระนามพระเยซูผีร้ายจะต้องหนีไป เมื่อเราสู้โดยนามพระเยซูใครสามารถต่อสู้เราได้ เมื่อเราสู้โดยนามพระเยซูเรา จะเป็นผู้มีชัยในเชื่อในพระนามพระเยซูในพระนามพระเยซูเราจะเป็นผู้มีชัย ในพระนามพระเยซูในพระนามพระเยซูผีร้ายจะต้องหนีไป เมื่อเราสู้ในนามพระเยซูใครสามารถต่อสู้เราได้เมื่อเราสู้โดยนามพระเยซูเราจะเป็นผู้มีชัย ชนะชนะชนะชนิดนิรันดร์ พระเยซูชนะชนะชนิดนิรันดร์ชนะชนะชนะชนิดนิรันดร์ พระเยซูชนะ โอ้ฮาเลลูยาโอ้ฮาเลลูยาพระองค์จะกลับมารับเราโอ้ฮาเลลูยาโอ้ฮาเลลูยาพระองค์จะกลับมารับเรา ชนะชนะชนะชนิดนิรันดร์ พระเยซูชนะชนะชนิดนิรันดร์ชนะชนะ ชนะชนิดนิรันดร์ พระเยซูชนะ โอ้ฮาเลลูยาโอ้ฮาเลลูยาพระองค์จะกลับมารับเราโอ้ฮาเลลูยาโอ้ฮาเลลูยาพระองค์จะกลับมารับเรา ฮาเลลูยา ตอนนี้เรามีชีวิตอยู่เพื่อนมัสการพระเจ้าและตลอดปี ต่อไปเนี่ย สองพันยี่สิบสาม เราจะอยู่เพื่อสรรเสริญนมัสการพระองค์ เอเมน อีกสักบทเพลงชีวิตเราอยู่ในพระองค์ด้วยกัน เอเมน ฮาเลลูยา ชีวิตเราอยู่ในพระองค์กำลังเราอยู่ในพระองค์ความวางใจเราอยู่ในพระองค์ในพระ องค์ชีวิตเราอยู่ในพระองค์กำลังเราอยู่ในพระองค์ความวางใจเราอยู่ในพระองค์ในพระองค์เราจะสรรเสริญด้วยสุดสิ้นดวงจิต เราจะสรรเสริญด้วยสุดสิ้นกำลังด้วยสุดสิ้นชีวิตด้วยสุดสิ้นจิตใจ ความวางใจอยู่ในพระองค์ ชีวิตเราอยู่ในพระองค์กำลังเราอยู่ในพระองค์ความวางใจเราอยู่ในพระองค์ในพระองค์ชีวิตเราอยู่ในพระองค์กำลังเราอยู่ในพระองค์ความวางใจเราอยู่ในพระองค์ในพระองค์เราจะสรรเสริญด้วยสุดสิ้นดวงจิต เราจะสรรเสริญด้วยสุดสิ้นกำลัง ด้วยสุดสิ้นชีวิต ด้วยสุดสิ้นจิตใจ ความวางใจอยู่ในพระองค์ ชีวิตเราอยู่ในพระองค์กำลังเราอยู่ในพระองค์ความวางใจเราอยู่ในพระองค์ในพระ องค์ชีวิตเราอยู่ในพระองค์กำลังเราอยู่ในพระองค์ความวางใจเราอยู่ในพระองค์ในพระองค์ในพระองค์ ฮาเลลูยา ชีวิตและกำลังเราอยู่ในพระองค์ความวางใจเราอยู่ในพระองค์ เชื่อว่าการที่เราได้มีโอกาสได้มาแสวงหาพระเจ้าเรา เรา เป็นส่วนหนึ่งใน การที่อยู่ในน้ำพระทัยพระเจ้าให้ชีวิตของเรานั้นที่จะ ปักแน่นและฝังลึกในน้ำพระทัยของพระองค์ให้ชีวิตของเรามี เสียงและมีถ้อยคำแห่งพระวจนะของพระเจ้าอยู่ในชีวิตของเราและการประพฤติของเราก็อยู่ในพระวจนะของพระองค์ ให้เวลานี้เราจะนมัสการพระองค์แม้ว่าจิตใจหรือหัวใจของเราจะเป็นเช่นไรให้เราได้นมัสการพระเจ้าให้ชีวิตของเรานั้นแม้จะ เหนื่อย แม้จะลำบากแต่เราสรรเสริญพระองค์ด้วยกัน ใจที่กระหายและเหนื่อย
ใจที่ทนทุกข์ลำบาก ใจที่หมดหวังทุกอย่าง จงเข้ามา
ใจที่กระหายและเหนื่อย ใจที่ทนทุกข์ลำบาก ใจที่หมดหวังทุกอย่าง จงเข้ามา พระองค์เป็นน้ำแห่งชีวิต ให้เราดื่มน้ำแห่งชีวิต หล่อเลี้ยงหัวใจ ให้ชีวิตใหม่ แม่น้ำแห่งชีวิตจะรินไหล พระองค์เป็นน้ำแห่งชีวิต ให้เราดื่มน้ำแห่งชีวิต หล่อเลี้ยงหัวใจ ให้ชีวิตใหม่ แม่น้ำแห่งชีวิตจะรินไหล ใจที่กระหายและเหนื่อย ใจที่ทนทุกข์ลำบาก ใจที่หมดหวังทุกอย่าง จงเข้ามา พระองค์เป็นน้ำแห่งชีวิต ให้เราดื่มน้ำแห่งชีวิต หล่อเลี้ยงหัวใจ ให้ชีวิตใหม่ แม่น้ำแห่งชีวิตจะรินไหล พระองค์เป็นน้ำแห่งชีวิต ให้เราดื่มน้ำแห่งชีวิต หล่อเลี้ยงหัวใจ ให้ชีวิตใหม่ แม่น้ำแห่งชีวิตจะรินไหล มาจากใจ เราจะร้องเพลงสาธุการ พระนามสาธุการพระนาม ยิ่งใหญ่ เพราะพระนามพระองค์เกรียงไกรต่อคำสรรเสริญ เราจะร้องเพลงสาธุการ พระ นาม สาธุการพระนาม พระองค์ เพราะพระนามพระองค์เกรียงไกร กว่าคำสรรเสริญ จะถวายคำสาดุดี เรื่อยไป มอบพระเจ้าผู้ทรง ยิ่งใหญ่ เพราะพระนามพระองค์เกรียงไกรกว่าคำสรรเสริญ จะถวายคำสาดุดี เรื่อยไป มอบพระเจ้าผู้ทรงยิ่งใหญ่ เพราะพระนามพระองค์เกรียงไกรกว่าคำสรรเสริญเราจะร้องเพลงสาธุการ พระนามสาธุการพระนาม ยิ่งใหญ่ เพราะพระนามพระองค์เกรียงไกรกว่าคำสรรเสริ ญจะถวายคำสดุดี เรื่อยไป เพราะพระเจ้าผู้ทรงยิ่งใหญ่ เพราะพระนามพระองค์เกรียงไกรกว่าคำสรรเสริญเพราะพระนามพระองค์เกรียงไกร กว่าคำสรรเสริญ เราขอบคุณพระเจ้าสำหรับการ ได้มีชีวิตในการนมัสการพระองค์ ขอบคุณพระองค์สำหรับการที่พระองค์ทรงประทานวันนี้สำหรับการนมัสการแก่ชีวิตเราทั้งหลาย ขอบคุณพระเจ้าสำหรับความชื่นชมยินดีเมื่อเรานมัสการพระองค์และการมีชีวิตอยู่ ขอพระเจ้าทรงโปรดเมตตาที่จะนำชีวิตเราทั้งหลายนั้นที่จะผูกพันกับพระองค์ด้วยความรักที่มีต่อพระองค์ขอให้ชีวิตของเรานั้นที่จะสถิต ด้วยสัมพันธ์สนิทกับพระเจ้า ให้เราร้องบทเพลงนี้ที่เรานั้นจะถวายพระเกียรติแด่พระเจ้าและนมัสการพระองค์สักหนึ่งบทเพลง ขอความรัก ขอฤทธา ทรงเติมใจข้าให้ล้นไหล ขอความรัก ขอฤทธา ทรงเติมใจข้าให้ล้นไหล เพื่อข้าจะสรรเสริญพระองค์สิ้นดวงจิตเพื่อข้าจะสรรเสริญพระองค์สิ้นดวงใจ เพื่อข้าจะสรรเสริญพระองค์สิ้นกำลัง พระทรงเป็นพระเจ้า ทรงเป็นพระเจ้า ขอความรัก ขอฤทธา ทรงเติมใจข้า ให้ล้นไหล ขอความรัก ขอฤทธา ทรงเติมใจข้าให้ล้นไหล เพื่อข้าจะสรรเสริญพระองค์สิ้นดวงจิตเพื่อข้าจะสรรเสริญพระองค์สิ้นดวงใจ เพื่อข้าจะสรรเสริญพระองค์สิ้นกำลัง พระทรงเป็นพระเจ้า ทรงเป็นพระเจ้าเพื่อข้าจะสรรเสริญพระองค์สิ้นดวงจิตเพื่อข้าจะสรรเสริญพระองค์สิ้นดวงใจ เพื่อข้าจะสรรเสริญพระองค์สิ้นกำลัง พระทรงเป็นพระเจ้า ทรงเป็นพระเจ้า ทรงเป็นพระเจ้า พระทรงเป็นพระเจ้า ให้เราได้อธิษฐานขอบคุณพระเจ้าสำหรับ วันนี้ที่เราได้มีชีวิตเข้ามานมัสการพระเจ้าที่เราได้เลือกการนมัสการพระเจ้าเป็นสิ่ง แรกที่เราแสวงหาพระเจ้าเราขอบคุณพระองค์สำหรับวันนี้ที่พระองค์ทรงเมตตาให้เราได้เลือกการนมัสการพระองค์สำหรับ การเริ่มต้นชีวิตใหม่ในปี สองพันยี่สิบสาม พระเจ้าเราขอพระองค์ทรงโปรดเมตตาที่จะปกป้องนำพาชีวิตของเราในการดำเนินต่อไปอย่างสันติสุขความสงบสุขและความชื่นชมยินดีและพระพรอันหลั่งไหลที่จะมาถึงชีวิตของเราขอพระเจ้าทรงโปรดเมตตาเราทั้งหลายในนามแห่งองค์พระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน ตบมือให้กับพระเจ้าของเราหน่อยครับ